ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบ สิบ ปีแล้วนะครับกับการก่อกำเนิดขึ้นของประชาคมอาเซียนหรืออาเซียนคอมมูนิตี้แล้วทิศทางของประชาคมอาเซียนต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะในเรื่องของการร่วมมือกันและการกระชับความสัมพันธ์กับประเทศพันธมิตรที่สำคัญอย่างประเทศจีนวันนี้พาท่านผู้ชมไปวิเคราะห์กับสองนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญพร้อมกันครับ
สถานการณ์ที่มีการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจมีการกดดันจากสหรัฐมาที่การค้ากับจีนเนี่ยอาเซียนก็กลายมาเป็นคู่ค้าที่สำคัญสำหรับจีน
ในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยคบกันแค่ผลประโยชน์เนี่ยมันไม่ยั่งยืน
ค่ะ
แต่ถ้าคบกันด้วยหัวใจนะครับซึ่งการคบด้วยหัวใจเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องอาศัยความสัมพันธ์อาศัยการสร้างสรรค์อาศัยการเรียนรู้นะครับที่จะช่วยกันต่อยอดเป็นพื้นฐานต่อไป
ค่ะ
จีนก็ ใช้การทูตนะใช้เวทีอาเซียนนะก็ถือว่ามีประโยชน์ในการช่วยส่งเสริมนะอาเซียนให้เป็นศูนย์กลางหรือแกนกลางในการขับเคลื่อนนะความมั่นคงในภูมิภาคนี้ครับ
เมื่อจีนเข้ามาเป็นผู้เล่นสำคัญในภูมิรัฐศาสตร์ท่ามกลางปัจจัยทางเศรษฐกิจ การเมืองระหว่างประเทศ และเทคโนโลยีใหม่ๆ สร้างความเปลี่ยนแปลงสถานการณ์โลกอยู่ตลอดเวลา ขณะที่หลายต่อหลายประเทศมองไทยเป็นศูนย์กลางของอาเซียน โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีที่ความสัมพันธ์จีนอาเซียน ครบรอบ สามสิบสี่ ปี หลังการก่อตั้งความร่วมมือนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วทิศทางความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การเมืองสังคมและวัฒนธรรมจะไปในทิศทางไหน รวมไปถึงจะรักษาความเป็นแกนกลางที่เน้นประชาชนได้ประโยชน์ได้อย่างไร
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพงษ์พิสุทธิ์บุษบารัตน์ผู้อำนวยการสถาบันศึกษาความมั่นคงและนานาชาติ ซึ่งจะมาพูดคุยแบบเจาะลึกระหว่างกัน ก่อนอื่นค่ะจะขอสอบถามอาจารย์เกี่ยวกับความเห็นต่อนโยบายของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเน้นย้ำในเรื่องของการรักษาสันติภาพในภูมิภาคมีผลต่อความร่วมมือระหว่างจีนกับอาเซียนอย่างไรคะ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่จีนเนี่ยอยากมาเล่นบทบาททางด้านความมั่นคงกับภูมิภาคนี้มากขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยภูมิภาคนี้มีประโยชน์กับจีนใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนบ้านของจีนมีสันติภาพมีความเสถียรภาพและเจริญรุ่งเรือง ในที่สุดมันก็กลับมาสู่ตัวจีนเองนะได้ประโยชน์นะแล้วก็สามารถค้าขายกันได้อย่าง สะดวกมากขึ้นดังนั้นนโยบายเหล่านี้เนี่ยมันก็มีประโยชน์ในการเสริมสร้างให้จีนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะสร้างสรรค์กับอาเซียนมากขึ้นจีนก็ ใช้การทูตนะใช้เวทีอาเซียนนะก็ถือว่ามีประโยชน์ในการช่วยส่งเสริมนะอาเซียนให้เป็นศูนย์กลางหรือแกนกลางในการขับเคลื่อนนะความมั่นคงในภูมิภาคนี้ครับ ก็มีประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ จีนมีเทคโนโลยีหลายอย่างที่อาเซียนหรือประเทศเล็กๆในอาเซียนต้องการเอาไปปรับใช้ประยุกต์ใช้แล้วก็ มีราคาค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับดังนั้นมันเป็นเป็นส่วนที่ช่วยให้พัฒนาเศรษฐกิจนะให้มีเสถียรภาพมากขึ้นดังนั้นบทบาทจีนก็ถือว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างสำคัญนะครับในสถานการณ์ที่มีการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจมีการกดดันจากสหรัฐมาที่การค้ากับจีนเนี่ยอาเซียนก็กลายมาเป็นคู่ค้าที่สำคัญสำหรับจีนอันนั้นหลายๆประเทศได้ประโยชน์ตั้งแต่ช่วงที่ประธานาธิบดีทรัมป์สมัยแรกเราก็เห็นไทยก็ได้ดุลการค้าใช่ไหมฮะกับสหรัฐอะไรอย่างเงี้ยเวียดนามก็ได้ประเทศเหล่านี้ก็ต้องการเทคโนโลยีที่ดีในการที่จะปรับนะฮะโครงสร้างทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องพวกเทคโนโลยีระดับสูงใช่ไหมครับ เอ ไอ รถยนต์แบบ อี วี ที่เรารู้จักกันนะจีนก็เทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็เอามาปรับใช้กับเราได้ทำให้ใช่ไหมในในอนาคตประเทศในอาเซียนหรือไทยเนี่ยสามารถบรรลุใช่ไหมเป้าหมายหลายๆอย่างในการ transition ไปสู่ green economy ได้เศรษฐกิจเศรษฐกิจสีเขียวที่เราต้องการบรรลุกัน
ถ้าถามถึงในเรื่องของความสัมพันธ์จีนกับไทยตอนนี้ค่ะช่วยสรุปให้เห็นภาพให้ชัดขึ้นนะคะ
ไทยกับจีนเป็น หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์รอบด้านนะฮะซึ่งซึ่งก็มีไม่กี่ประเทศในในอาเซียนที่ที่ที่มีระดับนะความสัมพันธ์แบบนี้ดังนั้น ถือว่ามีความมีการพัฒนาค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับเราเห็นการเยือนของท่านนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมานะฮะซึ่งหลายๆฝ่ายที่ผมประชุมวันนี้ก็เข้ามามาพูดกันประสบผลสำเร็จพอสมควรแล้วก็สามารถสร้างใช่ไหมความร่วมมือในอนาคตเป็นพื้นฐานที่ดีดังนั้น ผมคิดว่า ในที่สุดเนี่ยมันก็ ถือว่าความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยพัฒนามาดีมากด้วยซ้ำจริงๆแล้วนะแต่มันก็ยังมี ข้อท้าทายบางอย่างใช่ไหมอย่างที่ที่เราเห็นเรื่อง
อืมค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องความมั่นคงในภูมิภาคซึ่งมากระทบ ทำให้จีนต้องเข้ามาเล่นบทบาทมากขึ้นอย่างในเรื่องพม่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเรื่องการจัดการ
ค่ะ
scam center
Call center
call center ใช่ไหมในในพม่านั้นมันก็เราคืออันนั้นคือข้อท้าทายที่เราต้องทำร่วมกันนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเราจะเห็นว่าจีนมี
ค่ะ ค่ะ
political will ที่จะที่จะอยากจะร่วมมือกับไทยในการจัดการในปัญหาพวกนี้
ภูมิรัฐศาสตร์ก็ค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างจีนอาเซียนรวมไปถึงไทยเองนะคะจะปรับบทบาทนะคะให้กับเข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันยังไงคะ
สถานการณ์ในปัจจุบันเราจะเห็นว่าสหรัฐเริ่มตีห่างนะฮะจาก
ค่ะ
กระบวนการพหุภาคีนิยมนะครับแล้วก็กระบวนการในภูมิภาคมากขึ้นนะครับดังนั้นมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่อาเซียนและก็จีนเนี่ยจะเสริมสร้างความร่วมมือให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็รอบด้านนะฮะสิ่งที่สำคัญก็คือจีนควรจะมองหลายๆประเทศด้วยที่อยู่ในภูมิภาคนี้ใน
ค่ะ
ระดับกลางๆประเทศระดับกลางๆที่เราเรียกว่า middle power อย่างเช่นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งออสเตรเลียเนี่ยถูกสหรัฐเนี่ยกดดันหมดนะฮะในในในช่วงที่ผ่านมาดังนั้นมันก็ถือเป็นโอกาสทั้งของอาเซียนกับจีนในการที่จะดึงเอาประเทศเหล่านี้เนี่ยเข้ามาช่วยเสริมสร้างเสถียรภาพทำให้ภูมิภาคนี้มีเสถียรภาพและความมั่นคงและจะได้ดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจซึ่งเป็นเป้าหมายหลักใช่ไหมที่หลายๆประเทศในในภูมิภาคนี้ต้องการ
อย่างอาจารย์เองได้ร่วมงานของศูนย์ เอ ซี ซี นะคะ จีนอาเซียนนะคะ อย่างครั้งนี้นะคะเขามีการมองถึงทิศทางค่ะที่จีนกับอาเซียนจะมีความร่วมมือกันไปในทางไหนคะ
หลายๆประเทศที่มาร่วมประชุมวันนี้ก็ ให้ข้อเสนอทางนโยบายหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระดับรัฐบาลความสัมพันธ์ระดับการศึกษาระหว่างประชาชนใช่ไหมฮะพยายามจะขยายให้ไปสู่ทุกระดับเพื่อที่ทำให้เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่ดีระดับประชาชนนะฮะซึ่งจะถือว่าเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในอนาคตเนี่ยมันมันเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นการประชุมคราวนี้ก็ถือว่า ได้แลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างซึ่งกันและกันและค่อนข้างจะ พูดกันตรงๆนะครับว่ามีมีข้อท้าทายอะไรอย่างเช่นการที่หลายๆประเทศที่ยังมี ความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ยังอาจจะกังวลบทบาทของจีนดังนั้น ทุกคนก็ได้พูดให้ให้ให้ฝ่ายจีนได้ฟังดังนั้นสิ่งเหล่านี้เราเห็นว่ามันเป็น สิ่งที่ดีและจีนก็เปิดใจในการรับฟังนะ เสียงจากประเทศในภูมิภาค ถ้าเกิดเราเห็นจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาใช่ไหมฮะการสร้างอัตลักษณ์หลายๆอย่างเช่น ที่เรารู้จักกันใช่ไหมไทยจีนใช่อื่นไกลพี่น้องกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ไทยจีนที่มีมาตลอดประวัติศาสตร์หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยความสัมพันธ์ไทยจีนก็เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะมีการมีข้อตกลงหลายๆอย่างจีนเข้ามาช่วยใช่ไหมฮะในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจดังนั้น อัตลักษณ์ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันเป็นผลดีในการปูพื้นฐานของความสัมพันธ์ระดับระดับระดับรัฐบาลการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจในระยะถัดมาพอจีนเติบโตมากขึ้นทางเศรษฐกิจใช่ไหมเราก็เห็นว่าเอ้ยมันมีส่วนช่วยทำให้มันคล่องตัวมากขึ้นมากกว่าประเทศอื่นๆที่ไม่ได้มีอัตลักษณ์ร่วมใช่ไหมอย่างเช่นประเทศในยุโรปซึ่งมันอาจจะไม่มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนกับจีนใช่ไหม เราประเทศในเอเชียหลายๆคนเป็นลูกหลานชาวจีนพ้นทะเลเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันได้ก็ทำให้ทั้งความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยมันพัฒนามาตลอดห้าสิบปีที่เราเห็นกันจนปัจจุบันใช่ไหมฮะก็จะคุยกันง่ายและรู้สึกไว้วางใจซึ่งกันและกัน
อาจารย์เสกสรรคะแล้วการทูตภาคประชาชนนะคะจะช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ของอาเซียนนะคะกับจีนในระดับประชาชนกับประชาชนอย่างไรบ้างคะ
ถ้าเราเปรียบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเหมือนการสร้างบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนจะเป็นเหมือนรากฐานเป็นเสาหลักของบ้านที่จะช่วยค้ำจุนและเกื้อหนุนให้ความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับที่จริงต้องบอกว่าในแง่ของการทูตภาคประชาชนนะครับ
ค่ะ
มีบทบาทหลายอย่างนะครับที่ประชาชนสามารถช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้นะครับ อย่างแรกเนี่ยนะครับในแง่ของการศึกษานะครับที่เป็นการส่งเสริมความร่วมมือด้านการศึกษา
ค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นหลายประเทศในอาเซียนนะครับก็มีความร่วมมือกับจีนนะครับในอย่างแรกเลยเนี่ยก็สามารถช่วยในการสร้างการแลกเปลี่ยนบุคลากรนะครับทำให้คนจากจีนได้เรียนรู้อาเซียน ให้คนจากอาเซียนได้เรียนรู้จีนนะครับการเรียนรู้ร่วมกันนี้ก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันจะพาไปสู่ส่วนที่สองซึ่งสำคัญไม่แพ้กันนั่นคือความเข้าใจร่วมกันนะครับ ต้องบอกว่าในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยคบกันแค่ผลประโยชน์เนี่ยมันไม่ยั่งยืน
ค่ะ
แต่ถ้าคบกันด้วยหัวใจนะครับซึ่งการคบด้วยหัวใจเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องอาศัยความสัมพันธ์
อืม
อาศัยการสร้างสรรค์ อาศัยการเรียนรู้นะครับที่จะช่วยกันต่อยอดเป็นพื้นฐานต่อไป
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยโลกเข้ามาสู่บริบทที่โลกออนไลน์นะครับมีเสียงมีบทบาทมากขึ้นนะครับในด้านหนึ่งก็เป็นโอกาสในการสร้างการเรียนรู้นะครับ
ค่ะ
แต่ในอีกด้านหนึ่งก็อาจจะเป็นความท้าทาย หากว่าคนที่ใช้สื่อออนไลน์มีเจตนาที่ไม่ดี หรือต้องการที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการยุยงปลุกปั่นนะครับสื่อออนไลน์จะกลายเป็นเครื่องมือในการสร้างความขัดแย้งในทันที
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยป้องกันเรา
อืม
จากความขัดแย้งและความไม่เข้าใจหรือเจตนาไม่ดีได้ก็คือหัวใจ
ค่ะ
ที่เรามีร่วมกันครับผม
อืมก็อย่างแถลงการร่วมจีนอาเซียนล่าสุดนะคะที่ต้องการให้มีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของสื่อโซเชียลอาจารย์มองว่าจะช่วยกระชับความร่วมมือและความสัมพันธ์ของภาคประชาชนจีนอาเซียนอย่างไรคะ
ต้องบอกว่าเป็นความร่วมมือที่ตรงประเด็นมากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สอดคล้องกับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งนะครับ ผมเองมีโอกาสเข้าไปช่วยงานสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
จึงทราบว่าความสัมพันธ์ด้านสื่อของเราเองก็แน่นแฟ้นนะครับ
ค่ะ
มีการแลกเปลี่ยนและเยี่ยมเยือน
อืม
ระหว่างจีนกับไทย และจีนกับอาเซียนอยู่หลายครั้งนะครับ ในระหว่างการแลกเปลี่ยนนั้นเองนะครับ ผมว่ามันก็เกิดการเรียนรู้คำนี้สำคัญมากนะครับ คือมันเป็นจุดที่ทำให้เราเหมือนกับเปลี่ยนรองเท้าไปลองใส่รองเท้าของคนอื่น
ค่ะ
เพื่อจะเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นนะครับ อะไรที่เคยได้ยินได้ฟังมาแล้วปรากฏว่ามาเห็นกับตาอ้าวไม่เห็นจริงอย่างที่มีสื่อบางสื่ออาจจะโพสต์อาจจะเล่าเลยนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าช่วยสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องได้นะครับ ผมเสนอในที่ประชุมนะครับว่าต้องมี
ค่ะ
สอง เอ็น นะครับ เอ็น แรกคือ narrative
อืม
หรือว่าเรื่องราว
ค่ะ
ที่ดีพลังงานที่ดีของความสัมพันธ์นะครับว่าจริงๆแล้วระหว่างอาเซียนกับจีนและจีนกับไทยเนี่ยเรามีความร่วมมือเรามีความคิดเรามีสิ่งที่เราแบ่งปันร่วมกันอย่างไรนะครับกับ เอ็น ที่สองครับคือ narrator
อืม
หรือว่าภาษาเดี๋ยวนี้ใช้คำว่า influencer ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือนอกจากมีเรื่องเล่าแล้วเนี่ยเราต้องมีคนเล่าเรื่องนะครับผมคิดว่าความร่วมมือด้านสื่อเนี่ยจะตอบโจทย์เรื่องนี้คือเราสร้างความร่วมมือระหว่างคนเล่าเรื่องนะครับ ที่พวกเราทำอยู่ตอนนี้นะครับคือเรามีกลุ่มไลน์นะครับที่ให้ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลความเห็นกัน เมื่อเห็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเราถามว่าอันนี้ใช่หรือไม่ จีนก็อาจจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ถือว่าเป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงไปด้วยนะผมว่าอันนี้เป็นความร่วมมือที่สร้างสรรค์มากแล้วก็ควรจะส่งเสริมให้มีให้มากขึ้นครับ
มองว่าจีนสื่อจีนนะคะมีอิทธิพลต่อคนไทยยังไงบ้างคะ
โดยเชิงการทูตจะมีส่วนสำคัญในการสร้างความรับรู้และเข้าใจเกี่ยวกับประเทศหนึ่งๆนะครับผมเองโตมาในยุคที่เปาชิงเทียนนะครับเป็นละครหลังข่าวนะครับสองทุ่มต้องดูทุกวัน
ค่ะ ค่ะ เปาชิงเทียนคือเปาบุญจินที่คนไทยรู้จักนะคะ
นะครับในด้านหนึ่งเราก็ได้เรียนรู้ได้ซึมซับวิธีคิดเรื่องความยุติธรรมจากมุมมองของจีนนะครับเรายังมีโอกาสได้เรียนรู้จากวัฒนธรรมด้วยนะครับว่าอ๋อยุคนี้เป็นยุคราชวงศ์ซ่งนะครับเราก็กลับไปดูหนังสือว่าราชวงศ์ซ่งมีอะไรมีพัฒนาการทางประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องทางประวัติศาสตร์กับจีนอย่างไรนะครับเหมือนกับเป็นการแนะนำหรือว่า introduction นะครับไปสู่วัฒนธรรมของประเทศอื่นๆซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เราควรส่งเสริมครับเพราะว่าถือเป็นเครื่องมือที่ง่ายที่สุด
ค่ะ อืม
แล้วก็ต้นทุนไม่สูงแล้วก็อาจจะคุ้มค่าที่สุดเมื่อเทียบกับเครื่องมือทางวัฒนธรรมอื่นๆครับการใช้ภาพยนตร์การใช้ซีรีส์หรือใช้เพลง
ค่ะ อืม ค่ะ
ในการสื่อสารระหว่างกันครับ
ค่ะ
หมดเวลาของจับจ้องมองจีนแล้วนะครับเราจะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง วันนี้สวัสดีครับ